ทุกท่าน ความรู้ใดในโลกใบนี้ ล้วนเป็นความรู้ที่ถูกหล่อหลอมลงสู่จิตเพื่อเกิด แต่อนัตตาธรรมเป็นความรู้เดียวที่จะหล่อหลอมให้จิต พ้นจากวัฏเกิด
การที่พวกเรา ตื่นรู้อยู่ภายใน การที่พวกเราเห็นอาการคิดมันทำงานเอง ซึ่งมันก็ทำงานเองตลอด แล้วพวกเราเห็นอาการรู้มันทำงานเอง ซึ่งมันก็ทำงานเองตลอด เพียงแค่เราเห็นว่าแม้แต่ไอ้ก้อนเนี่ย มันหายใจเองมันหัวใจเต้นเองเนี่ย มันก็แสดงความจริงแบบนี้ตลอด เพียงแค่พวกเราเห็นความจริงว่าสภาวะทั้งหลายเหล่านี้มันปรากฏเองสลายเองมันทำงานเอง ด้วยเหตุแค่นี้แหละ พวกเรา จะพ้นทุกข์พ้นวัฏฏะ แจ้งในธรรมเร็วมากเลย เรียกว่าหลักมหาสติปัฏฐานสูตร เรียกว่าเป็นการตื่นรู้ดูจิตเรียกว่าเป็นการเห็นธรรมในธรรมเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นเอง การตื่นรู้อยู่ภายในเป็นเพียงมรรคเป็นเพียงการที่จะพาจิตให้เห็นความจริงเฉยๆแต่มันยังไม่ใช่เป้าหมาย การตื่นรู้อยู่ภายในเรื่องของการปฏิบัติเรื่องของการเห็นความ เห็นธรรมชาติแต่มันยังไม่เห็นอนัตตาธรรมไง นึกออกไหม เราไม่ได้มาเพื่อจะมาแค่ตื่นรู้อยู่ภายในเพราะถ้าเราเห็นว่าความคิดนึกอารมณ์อาการที่รู้อยู่เนี้ยมันทำงานเองมันไม่ใช่เรานะ เนี่ยที่มันพูดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เราพูดนะเห็นได้ไหมง่ายๆแค่เนี้ย ที่รู้อยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรารู้นะได้ยินเสียงเนี่ยมันรู้ของมันเองเนี่ย ถ้าพวกเราเพียงแต่เห็นแบบนี้ เห็นความจริงแค่นี้นะ พุทธภาวะเกิดโพล่งแจ้งขึ้นมาปุ๊บ พวกเราจะรู้ว่าอ๋อการปฏิบัติธรรมคือการมาเห็นความจริงนี้มันไม่ใช่เรื่องการแค่ตื่นรู้แต่มันเป็นการเห็นความจริงว่า ทุกรูปทุกนามเป็นอนัตตาทั้งหมดทุกสรรพสิ่งเป็นอนัตตาแม้แต่ธรรมะก็เป็นอนัตตา นี่คือสิ่งเดียวที่จิตต้องการ เมื่อจิตได้เห็นความจริงนี้จิตจะคลายตัวออกจากรูปและนามจะไม่เกาะไม่ยึดไม่เกิดอีกต่อไป เนี่ยนี่คือเป้าหมายต่างหาก เราต้องการรู้แจ้งจิตตรงนี้ไม่ใช่ต้องการแค่ตื่นรู้นะเพราะตื่นรู้เป็นเรื่องของการปฏิบัติอยู่ ทีนี้ ผู้ที่ถึงแล้วแจ้งแล้วบริบูรณ์แล้ว ท่านไม่ปฏิบัติแล้วนะท่านไม่ตื่นรู้แล้วนะบอกให้เพราะมันเป็นอัตโนมัติไปหมดแล้วจะว่าไปก็คือ มันรู้ตลอดเลย แต่มันไม่ใช่เรารู้อะ และเราก็ไม่แยแสว่าเราจะไปรู้ทำไม เพราะรู้ทันมันก็สลายรู้ไม่ทันมันก็สลายแล้วมันก็ไม่มีอยู่จริงด้วย เนี่ยนี่คือผู้ที่ถึงแล้วบริบูรณ์แล้ว ท่านจบกิจไม่มีกิจอันใดต้องทำแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลย เนี่ย เข้าใจนะง่ายๆแค่นี้